สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ ช่วงนี้มีเกมเปิดใหม่เยอะ หรือว่ามีเกมที่แบบกำลังจะเปิดใหม่แบบเยอะมากๆนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มีตัวละครหลายตัวที่ใช้ในการฟาร์มในเกม Cabal ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าแบบเราเปิดทุกเกมพร้อมกันในคอมเครื่องเดียวเนี่ย ผมว่ามันอาจจะกินภาระในการทำงานของคอมพิวเตอร์มากไปหน่อย หรือว่าบางทีผมใช้คอมในการ stream ด้วยเนี่ย การที่ผมเปิดเกมหลายๆจอเนี่ย มันน่าจะเป็นปัญหาใช่ไหมมีเพื่อนๆบางคนนะครับถามผมมาใน stream แหละว่าแบบเปิดหลายจอมันไม่กระตุกเลยครับ stream นู่นนี่อะไรอย่างงี้นะครับหรือแบบบางทีเล่นหลายเกมพร้อมกันทำได้ยังไงนะครับแบบมีเกมนั้นก็เปิดเกมนี้ก็เล่นเกมนั้นก็ฟาร์มเกมนี้ก็ฟาร์มทำได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแชร์เทคนิคกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อย่างที่หลายคนทราบดีนะครับ ตัวผมเองเนี่ยมีการปล่อยบอทตัวละครฟาร์มหลายจอมากนะในเกม Cabal นะครับประมาณ 2-3 จอ เรียกว่าหลายไหมก็ไม่ได้หลายมาก แต่ว่าผมเองเนี่ยมีการเล่นเกมมือถืออื่นๆด้วยนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยถ้าที่เพื่อนๆเห็นกันใน stream นะครับตัวผมเองเนี่ยก็มีการปล่อยบอทนะครับในส่วนของเกมโยกังด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่แบบได้ดู stream ช่วงนี้ก็ผมนะก็รอเล่นนะครับในส่วนของเกมโยกังที่กำลังจะเปิดในเซิร์ฟไทยอยู่ หรือแม้กระทั่งเกมนะครับมือถืออื่นๆอย่าง Ragnarok นะครับหรือ Ragnarok อะไรเงี้ยผมเองก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเวลาผมเปิดหลายเกมพวกเนี้ยนะครับหลายจอพวกเนี้ยควบคู่กันไปกับเกม Cabal เนี่ยหรืออย่างบางทีเงี้ยครับตัวเด็กของ Cabal ที่เป็นตัวคอนแตนอย่างเงี้ยบางครั้งก็เอาไปลงดันบ้างฟาร์ม map บ้างอย่างนี้ใช่ไหมพื้นที่นะครับในคอมพิวเตอร์แบบพวกแรมพวกอะไรเงี้ยมันก็กินพลังงานเยอะเกินไปนะครับทำให้ผมแบบไม่สามารถ stream ได้อย่างเต็มที่หรือแบบอยากจะเล่นเกมเนื้อเรื่องที่ใช้กราฟิกหนักๆใช้แรมหนักๆใช้ CPU หนักๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมเวลาที่ผมจะใช้งานคอมพิวเตอร์หนักๆเนี่ยแล้วผมยังอยากฟาร์มอยู่ 24 ชั่วโมง อยากฟาร์มให้แบบตัวเกมทำเงินได้ต่อนะครับอย่างตัว Cabal เนี่ยถ้าปล่อยฟาร์มไว้ทั้งวันเนี่ยมันก็ได้เงินเยอะเนาะวันละ 2-3 หมื่น gem นะครับหลายตัวละครมันก็ได้เยอะ ผมไม่อยากที่จะทิ้งนะครับในการฟาร์มเหล่านั้นนะครับผมก็ใช้นะครับตัว UgPhone นะเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้ผมเนี่ยได้ฟาร์มไปต่อนั่นเอง ที่สำคัญคือในตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่วันนี้นะครับช่วงโปรโมชั่นวันที่ 21 นะครับถึงวันที่ 27 ตุลาทาง UgPhone นะครับมีโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะซื้อแพ็กเกจในช่วงนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักตัว UgPhone กันมาแล้วนะครับหรือว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้งาน UgPhone กันอย่างเป็นประจำอยู่แล้วเนาะตอนนี้นะครับ UgPhone มีโปรโมชั่นนะครับต้อนรับฮาโลวีนนะลดราคามากกว่า 50%นะครับซึ่งในตัวแพ็กเกจ UVIP นะ30 วันเนี่ยลดราคาจาก 430 บาทเนี่ยเหลือเพียง 260 บาทเท่านั้นนะครับตัว 90 วันเนี่ยลดราคาลงมาเหลือ 620 บาทนะครับจาก 1,260 บาท GVIP นะครับ30 วันเนี่ยลดเหลือ 300 บาทนะตัว 90 วันเนี่ยลดเหลือ 660 บาทจาก 1,320 SVP นะครับ30 วันเนี่ยลดราคาจาก 1,740 บาทเนี่ยอยู่ที่ 700 บาทนะครับโดยที่ในแพ็กเกจล่าสุดที่มีโปรโมชั่นอันนี้นะแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดก็จะเป็น GVIP นะครับ90 วันนะครับ660 บาท ตกเฉลี่ยแค่วันละ 7.5 บาทเท่านั้นเองนะครับ7บาท 50 ตังค์ถือว่าถูกมากๆนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้น่าจะจัดวันที่ 21 ตุลาถึงวันที่ 27 ตุลาคมนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังไม่เคยดาวน์โหลด UgPhone มาก่อนนะครับผมเคยทำคลิปไว้ในช่องแล้วนะ สามารถนะครับที่จะไปดูแบบละเอียดในคลิปนั้นได้นะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยดาวน์โหลด UgPhone มาก่อนนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้เนาะนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับจริงๆเนี่ยตัวเว็บไซต์สามารถใช้นะครับในเว็บได้นะตัวแอปเนี่ยสามารถใช้ในเว็บเป็น web client ได้เลยนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับว่าให้ดาวน์โหลดนะครับตัวแอปพลิเคชันติดตั้งไว้ดีกว่านะสามารถโหลดได้ทั้งในส่วนของ Google Play นะครับหรือว่าโหลดเป็นไฟล์ APK ก็ได้นะครับส่วนวิธีการติดตั้งอย่างละเอียดอย่างที่แจ้งให้ทราบนะเพื่อนๆสามารถดูคลิปในช่องเราได้เลยนะครับยังใช้วิธีการติดตั้งแบบเดิมอยู่นะครับโดยที่แพ็กเกจนะครับในส่วนของ UVIP ที่ผมแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ไปเนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวสเปคที่เป็น Android 10 นะ CPU 3 Core นะครับ RAM 3 GB นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ GVIP นะจะเป็นตัวแพ็กเกจที่ผมรู้สึกว่าคุ้มที่สุดแหละนะครับจะเป็น Android 10 นะครับ CPU 4 Core แล้วก็ RAM อยู่ที่4 GB นะครับแต่ว่าถ้าแบบเพื่อนๆอัปเกรดเพิ่มอีกนิดนึงนะเป็น GVIP 12 เนี่ยก็จะได้เป็น Android 12 นะตัวสเปคเองเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งเจ้าตัว UVIP อะครับราคามันจะถูกที่สุดนะอยู่ที่ 70 บาทนะครับสเปคมือถืออย่างที่ผมบอกเนาะเป็น Core 3 เป็น 3 Core RAM 3 กิกนะครับแล้วก็มีตัวพื้นที่อยู่ที่ 30 กิกนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ในการปล่อยบอทเฉยๆนะครับไม่ได้ไปใช้เล่นจริงจังเนี่ยก็สามารถใช้แพ็คนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นะถ้าแบบใครที่แบบอยากจะเล่นเอาคุ้มให้มันลื่นด้วย แล้วก็เล่นสบายด้วยเนี่ยแนะนำเป็นแพ็กเกจ GVIP นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ GVIP เนี่ยมันจะแพงกว่าแค่เฉลี่ยแล้ววันละ 2 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าในช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะถ้าเพื่อนๆซื้อแบบตัว GVIP แบบ 30 วันหรือว่า 90 วันเนี่ยตกแล้วเนี่ยเฉลี่ยจะถูกกว่า แต่ว่าในช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อ GVIP นะในราคาที่แบบ ลดราคาอยู่ปัจจุบันเนี่ยตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะแพงกว่าแค่ 50 สตางค์แค่นั้นเองเพราะว่าตัว GVP เนี่ยตกวันละ7บาท50 สตางค์เท่านั้นเองนะครับคือฟาร์มยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับที่สำคัญคือได้ CPU 4 นะ RAM 4 นะครับพื้นที่ 64 กิกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวก Cabal นะครับ ROX นะครับหรือว่า The Ragnarok ที่เราจะเปิดนะครับรวมถึงโยกังอย่างเงี้ยก็ฟาร์มได้บอทได้สบายๆลื่นๆเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับระยะยาวยังไงก็คุ้มนะครับหรือว่าใครที่แบบอยากได้ความช่วยเหลืออื่นๆเพิ่มเติมนะสามารถเข้าไปดูได้นะครับในส่วนของ Facebook กลุ่มนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปให้เช่นกันนะครับย้ำอีกครั้งนึงนะครับถ้าใครที่อยากจะลองดาวน์โหลดนะครับ UgPhone มาใช้นะแนะนำให้โหลดนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยนะครับคุ้มมากฟาร์มแค่วันละ7บาทต้นทุน 7 บาทนี่ถือว่าถูกมากจริงๆนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝันดีล่วงหน้าด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ